สวัสดีครับ มาครับ วันนี้มากินข้าวเย็นกับจอมยุทธหวัง วันนี้มีผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่อีเก้ง ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่อีเก้งครับ นี่จอมยุทธหวัง ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองใส่อีเก้งครับนี่ เนื้ออีเก้งเอามาสับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองนะครับ บำรุงสภาพ สมรรถภาพ คารวะเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย มนุษย์จอก มาครับ นี่ครับ หน่อไม้ดองใส่อีเก้งเกาหลี ไป อร่อยครับ ผักเยอะแยะเลยวันนี้ พริกอ่อนปาปริก้าครับ ใบผักแป้น อร่อยครับ อร่อย มาครับทุกคน กินข้าวกับจอมยุทธหวัง หน่อไม้ดอง ไม่เปรี้ยวเกินนะครับ พอดี <coughs> ล้างน้ำออก ล้างน้ำนึง ก็เนื้อเก้งสับ ไปครับ ได้ครับ อร่อยนะครับ อาหารคนไทยไกลบ้าน กินได้ทุกอย่างไม่อดตายครับ